สวัสดีครับ เมื่อวานนี้ที่เราไปส่องตลาด TpT กันมา โอ้โห เห็นตัวเลขผู้ใช้งาน เจ็ด ล้านคน ยอดดาวน์โหลดเป็นพันล้านครั้งแล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับ ใจมันฟูขึ้นมาเลยใช่ไหมครับว่า ตลาดนี้มันใหญ่จริง โอกาสมันรอเราอยู่จริง หลายคนฟังแล้วคงแบบ เอาละ เล็งเห็นโอกาสและอยากจะกระโดดลงสนามนี้บ้างแล้วใช่ไหมล่ะครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ช้าก่อน เหมือนเวลาเราจะสร้างบ้าน เราก็ต้องมีแบบแปลน มีการเตรียมเสาเข็ม เตรียมอิฐหินปูนทรายใช่ไหมครับ การเปิดร้านบน Teachers Pay Teachers ก็เหมือนกันครับ มันต้องมีการเตรียมตัวที่ดี เพื่อให้การเปิดร้านของเรามันราบรื่นไม่สะดุดและไปได้สวยครับ วันนี้ผมเลยมีเช็คลิสต์เตรียมความพร้อม สิ่งที่เราควรจะต้องมีต้องเตรียมให้พร้อม ก่อนที่จะเปิดร้านบน TpT มาฝากกันครับ ลองหยิบปากกามาติ๊กติ๊กตามกันไปเลยนะครับว่าเราพร้อมข้อไหนกันบ้างแล้ว ข้อที่ หนึ่ง ไอเดียสินค้าในหัว Product Ideas อันนี้สำคัญเลยครับ จุดเริ่มต้นเลย ลองถามตัวเองดูครับว่า ฉันจะขายอะไรดีนะ สื่อการสอนแบบไหนที่เราทำแล้วถนัดทำแล้วมีความสุข หรือมองเห็นว่ามันน่าจะช่วยแก้ปัญหาให้เพื่อนครู หรือผู้ปกครองได้บ้าง อาจจะเป็นใบงานสนุกๆสำหรับเด็กๆ เกมการศึกษาแบบ Interactive สื่อดิจิทัลที่ใช้กับ Google Classroom คลิปอาร์ตน่ารักน่ารัก หรือเทมเพลตสวยๆ ก็ได้ครับ ไม่ต้องถึงกับคิดโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่อะไรนะครับ เอาแค่ที่เราชอบ ที่เราทำแล้วมีความสุข ลอง list ออกมาสัก สองถึงสาม ไอเดียก่อนก็ได้ครับ เป็นจุดสตาร์ทที่ดีเลย ข้อที่ สอง ทักษะคอมพิวเตอร์พื้นฐาน Basic Computer Skills ใครที่กังวลว่า อุ๊ย คอมไม่เก่ง ทำได้ไหม ผมบอกเลยครับว่าสบายมากครับ ไม่ต้องถึงขั้นเป็นเทพโปรแกรมเมอร์ เขียนโค้ดเก่งอะไรขนาดนั้น เอาแค่พื้นพื้นเลยครับ เราสามารถใช้โปรแกรมทำเอกสารอย่าง Microsoft Word PowerPoint หรือใครถนัด Google Slide Canva ก็ยิ่งดีเลยครับ สามารถจัดการไฟล์ สร้างโฟลเดอร์ เซฟงานเป็น พี ดี เอฟ ได้ อัปโหลดไฟล์ ดาวน์โหลดไฟล์จากอินเทอร์เน็ตได้คล่องๆ แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ สบายใจได้เลยครับ ข้อที่ สาม ความเข้าใจเรื่องลิขสิทธิ์เบื้องต้น Basic Copyright Understanding ข้อนี้ผมขอดอกจันไว้สักร้อยดอกเลยครับสำคัญมากมากมากครับผม เราต้องแน่ใจว่าสื่อการสอนที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย มันไม่ได้ไปละเมิดลิขสิทธิ์ของใครเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพที่เราเอามาใช้ ฟอนต์ตัวอักษรสวยๆ หรือแม้แต่เนื้อหาบางส่วนที่เราอาจจะไปได้แรงบันดาลใจมา ต้องมั่นใจว่าเรามีสิทธิ์ใช้ หรือเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นเองจริง ๆ นะครับ แต่ไม่ต้องตกใจหรือกังวลจนเกินไปนะครับ เรื่องนี้มันมีรายละเอียดที่ต้องเรียนรู้กันอีกเยอะ เดี๋ยวในซีรีส์ของเรา ผมจะมาเจาะลึกเรื่องลิขสิทธิ์แบบง่าย ๆ ให้ฟังกันอีกทีแน่นอนครับ ตอนนี้แค่ให้รู้ไว้ในใจก่อนว่ามันสำคัญมากครับผม
ข้อที่ สี่ เวลาสำหรับการสร้างและจัดการร้าน Time Commitment ของดีมีคุณภาพ มันก็ต้องใช้เวลาในการสร้างสรรค์ใช่ไหมครับ อันนี้เรื่องจริงเลยครับ การทำสื่อให้มันออกมาดี มีประโยชน์ มันก็ต้องใส่ใจใส่รายละเอียดกันหน่อย ไหนจะเวลาที่เราต้องใช้ในการอัปโหลดสินค้าขึ้นร้าน เขียนคำอธิบายสินค้าให้น่าสนใจ จัดหน้าร้านของเราให้สวยงาม แล้วก็อาจจะต้องเผื่อเวลาสำหรับการตอบคำถามลูกค้าในอนาคตด้วย ลองมองมองดูตารางชีวิตของเราครับ ว่าเราพอจะแบ่งเวลาหลังเลิกงาน หรือช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์มาให้กับน้อง TpT ของเราได้บ้างไหม ไม่ต้องหักโหมนะครับ ค่อยๆทำไปสะสมไปเรื่อยๆ ข้อที่ ห้า ใจพร้อมลุย enthusiasm and patience ข้อนี้ผมว่ามันเป็นเหมือนน้ำมันหล่อลื่นชั้นดีเลยครับ คือใจมันต้องมาก่อน ความกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ความอยากทำอยากลองผิดลองถูก และที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ ความอดทนครับผม การเปิดร้านบน TpT ไม่ใช่ว่าเราลงขายปุ๊บ วันรุ่งขึ้นจะกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านเลย <laughs> มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปครับ มันต้องใช้เวลาให้ร้านค้าของเราเป็นที่รู้จัก ให้สินค้าของเราค่อยๆ ถูกค้นพบ ค่อยๆ ขายได้ ใจเย็นๆครับ แล้วก็สนุกไปกับทุกๆ ขั้นตอนของการเรียนรู้ครับ อ๋อ แล้วก็มีโบนัสแถมมาอีกข้อหนึ่งครับ ถ้าเป็นไปได้ ลองเตรียมบัญชี PayPal สำหรับจ่ายค่าสมัครเปิดร้าน แล้วก็เตรียมช่องทางรับเงินอื่น ๆ ที่ TpT เขารองรับ เช่นบัญชีธนาคาร Wise Payoneer เอาไว้ล่วงหน้าก็ดีเลยครับ เพราะว่าเราจะต้องใช้บัญชีนี้ในการรับรายได้จากการขายสื่อของเรานั่นเองครับ สมัครไม่ยากครับ ลองศึกษาดูได้เลย เป็นยังไงกันบ้างครับกับ checklist ที่ผมเอามาฝากกันวันนี้ ผมเชื่อว่าการเตรียมตัวที่ดีเนี่ยมันเหมือนเรามีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนครับ ค่อยๆ เตรียมไปทีละข้อทีละขั้น แล้วใน checklist นี้คุณผู้ฟังพร้อมข้อไหนกันแล้วบ้าง หรือมีอะไรที่อยากจะเตรียมเพิ่มเติมเป็นพิเศษไหมครับ ลองมาแชร์กันใต้คอมเมนต์หน่อยสิครับ ผมรออ่านอยู่นะสำหรับวันพรุ่งนี้เตรียมสมุดจดปากกาให้พร้อมเลยนะครับ เพราะเราจะมาเริ่มทำความคุ้นเคยกับคลังศัพท์ต้องรู้บน TpT กันตอนที่ หนึ่ง ครับ เวลาเราเข้าไปในแพลตฟอร์มจริง ๆ จะได้ไม่งงกับคำศัพท์เฉพาะต่างๆ ของเขาครับ แล้วเจอกันครับ สุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ใครที่ฟังอยากจะติดตามเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับการสร้างรายได้จากใบงานเด็กๆ และสื่อการสอน ก็แวะไปทักทายกันได้ที่เพจ สร้างรายได้ง่ายๆ จากใบงานเด็กๆ และสื่อการสอน หรือติดตามคอนเทนต์หลากหลายพอดแคสต์สไตล์ของผม ก็ไปที่เพจ Nuimicroooo ได้เลยครับ พิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ